กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า พบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden นะจ๊ะเนาะ ยามแลงแลงจ้ะทุกคนจ๋า สาวเหลือน้อยก็หลังจากที่เฮ็ดมัฟฟินแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็บ่ได้กินนะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยบ่ได้กินนะจ๊ะเนาะ จ่งท้องมากินของแซ่บๆของเฮาดีกว่านะจ๊ะเนาะ มัฟฟินก็คือขนมนะจ๊ะเนาะ แต่สาวเหลือน้อยบ่ถนัดกับของหวานนะจ๊ะเนาะ ทำได้แต่กินไม่เยอะนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า มื้อนี้สาวเหลือน้อยมีตำบักส้มนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ตำบักส้มกับปลาแซลมอนกับขนมเส้น อาหารง่ายๆ อาหารบ้านเฮานะจ๊ะเนาะ อาหารอีสานบ้านเฮานะจ๊ะเนาะ ผู้ใดขาดเส้นกะแวะมาทางนี้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า มาจ้า เว้าหลายกะยายห่างนะจ๊ะเนาะ มาโง่ยมาแซ่บมาบึ้มนำกันนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ฟาดบึ้มฟาดบึ้มอีกคือเก่านะจ๊ะเนาะ หลังจากที่ว่าเฮาบ่ได้มากินโชว์นะจ๊ะเนาะ เพราะว่าสาวเหลือน้อยกะบ่มีเวลานะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า อีกอย่างหนึ่งแข้วเฮาก็บ่ดีปานใดนะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยก็บ่ค่อยกล้าออกมากินนะจ๊ะเนาะ มาจ้าพี่น้องจ๋า เว้าหลายขยายห่างนะจ๊ะเนาะ คำแรกแหกหมานจ้ะทุกคนจ๋า มาเบิ่งนะจ๊ะเนาะ ซดโกกโกกนำสาวเหลือน้อยนะจ๊ะเนาะ มาจ้า เกือบสำลัก เกือบเค็ม อย่าไปออกจากอีแม่ลูก มาจ้ะทุกคน วาซาบิเนาะจ๊ะเนาะ กับปลาแซลมอนสดๆจ้ะทุกคนจ๋า มา <laughs> ทรมานเจ้าของ เอาใหม่ <coughs> บ่ค่อยปานใดเนาะจ๊ะเนาะ วาซาบิหมดอายุจ้ะทุกคนจ๋า บ่แคร์จ้ะ ปลาพางด้วย บ่เป็นหยังเนาะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยมักทรมานเจ้าของจ้ะทุกคนจ๋า ตำบักส้มเนาะจ๊ะเนาะ น้ำตาพาหน่วยจ้ะ มา นับก็อีแม่ลูก ผักชี ผักชีแขกเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นผักชีไทย แซ่บ ปลาทอด ยังบ่ได้ เบียร์ ว้า เผ็ด สุดยอด ตาผ่าหน่วยจ้ะพี่น้องจ้า อื้อหือ อื้อหือ เฮ้ย น้ำลายไหล เอ้ย น้ำตาไหลจ้ะทุกคน วาซาบิเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ ปลาแซลมอน สดๆ เนื้อหวานๆ เนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ โอ้ย เสียดายตำบักส้มเด้ กินบ่หมด บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ มื้ออื่นข้าวเหนียวตุ้ยเนาะจ้ะเนาะ สาวน้อยมาข้าวไว้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ อิ่มเนาะจ้ะเนาะ เต็มท้องอ้าเนี่ยเลยจ้ะ ไว้กินมื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะ แซ่บจ้ะทุกคนจ้ะ ปลาแดกสาวเหลือน้อยทำเองเนาะจ้ะเนาะ แซ่บขนาดโพดโพบักโมบักแตงเลยจ้ะ ปลาแดกปลาค่อเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะ กราบขอบบุญและขอบคุณมากมายเลยนะจ๊ะเนาะ พี่น้องจ๋าที่เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวๆ in Sweden เนาะจ๊ะเนาะ เกือบได้นั่งไห้เนาะจ๊ะเนาะ แต่ก็ไห้เนาะจ๊ะเนาะ ไห้กับวาซาบิเนาะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ๋า ไปแล้วเนาะจ๊ะเนาะ <laughs> ไปแล้วคือเก่าคือเก่าเนาะจ๊ะเนาะ ค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ๊ะเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะจ๊ะเนาะ เรื่องกินเนาะจ๊ะเนาะ กินมูมมามก็คือกิน กินบ่มูมมามก็คือกินเนาะจ๊ะเนาะ สำล้อถืกหวยแล้วก็บ่ถืกหวยจ้ะ สวัสดี